เสียงรีบรีโอ้ยเสียงเบิดเสียงหาย สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ทางสาวหลดขายโอ่งยังไม่ได้หอดเทือนนะคะ ยายังหลอกขายโอ่งบ้านได้เบิดค่ะ ออกป้าตั้งแต่ วัน จันทร์ หรือวันอาทิตย์ นี่วันนี้วันนี้วันอย่างแหละก็ วันพฤหัส
สบายดีพี่น้อง
ป้า ครอบครัวเขาสิบจุดทูตถามหาแล้วปะคะ
น้องน้องชายชิว่าแล้วไปหอใจดีละชิว่า
เออ
จักสายจักยังแล้ว
แต่ว่าพอลล่านะพี่น้อง อิสระนะนะอยากไปฮอตไซอยากไปเป็นทิศเป็นเดือนกันแล้วแต่ครอบครัวนะนะเข้าใจเขาบ่ได้อยากดอกเด็กน้อยเขาก็อยู่ของเขาได้ เขาก็
กับหมอค่ะ
ไปแล้วหาเงินหาทองค่ะ หาเงินได้ก็ไปฮอดเฮือนก็ยื่นเงินให้น้องค่ะ เป็นคนหาเงินค่ะเป็นคนเลี้ยงครอบครัวค่ะ เลี้ยงครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องไอ้ดิ้นรนจนสิล้มสิตาย
อ๋อเพื่อสิไปได้
เพื่อนซานก็บ่ได้อยู่ก็ยังไปหาเงิน บางคนก็ว่าโอ๊ยนะพอลล่าไม่ได้อยู่เฮือนอยู่ซานไปอาศัยอยู่แต่เฮือนหมู่เฮือนพวก เออนิสัยบ่ดี
อืม
เออ เฮือนหลังนี่ก็ซ้ำเฮือนข่อยแหละค่ะ
งานแม่
เฮือนหลังที่สองค่ะอันนี้ก็มีแต่แม่มีแต่เอื้อยค่ะ มีคนใดเขาไปคิดเล็กคิดน้อยว่า
พี่น้องเดียวกันพี่น้องเอ้ย
มาเป็นส่วนกอกส่วนเกินแล้วค่ะ
เขาผสมได้ได้น้องน้องจำร้อย
ไล่ไปแล้วมากับพี่น้องเดียวกันแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ ประเพณีกาประเพณีนี่กา
อืม
ผู้ใดก็ซับลูก
ไปหาเพื่อนทั้งน้องอีกเด้อค่ะนะ
ประเพณีบ้าน ผู้คุณแม่ข่อย
เดี๋ยวก็มาปีไอ้นี่ค่ะว่ะ
สบายดี
คุณยังแม่
ไปฮอดใช้มาลำเรื่องม่วนบ่
เออแล้วไปเบิ่งมาลำเหลือง
อ้าวไป
มีไปไปเบิ่งว่าบ้านเขานะ
แต่ว่าม่วนบ่ลำเรื่องบ่อีแม่บ่ลำเรื่องนะบ่ทันได้เช้าเดี๋ยวเขาสิมาบ่ประวัติทุกเช้าว่ะ
หกโมงเจ็ดโมงอย่างหลังมาแชวๆ ลำเรื่องเจ็ดโมง
เขาไปลายบ่บ้านเขาบ่
ร้ายบ่หน่อย
เออ
โอ้ของเขามักเบิ่งแหละบ้านน้อยบ้านใหญ่
ขณะไหนเดี๋ยววัดอีบางออดบางกรคอนแก้วอีกนะ
เขาบ่เคยไปเลยนะ
เออบ้านใหญ่หัวหน้าแม่นไอ้น้ำเด้อ
หลุดไปยันได้กับบางออนคอนแก้วอยู่ล่ำอยู่เรื่องเก่าพระที่อยากไปเบิ่ง
ถ้า คณะอัน หัวหน้าน่ะแม่นไอ้น้ำบ้านใหญ่นะ
ใช้สบุนไหมลูก
ขอย่านแต่บางออนคอนแก้ว
ข่อยบ่เห็นอยากเบิ่ง
แต่ว่าขับรถผ่านนั่นยังสงสัยว่าเต้นมันตั้งอยู่หน้าเฮือนหมู่นะ สงสัยว่าเขาเฮ็ดอีหยังแต่ว่า หมู่น่ะเป็นหมู่ตั้งแต่สมัยเฮียนแล้วว่าเฮาเฮียนแล้วเฮาบ่อยากเที่ยวเนาะสมัยก่อนเฮาก็บ่ได้มีรถบ่ได้มีรางหันนะ
แม่นแหละ
ก็ไปนอนเฮือนเพิ่นนอนเป็นปีพอได้อยู่นำกันแต่ว่าคือว่ามันมันโดนแล้วเขาก็สิบ่ถึงมั้ง ทักไปถามคนรู้จักว่าเฮือนไผกันแน่เฮือนเนี่ยเขาว่าเออสรุปแล้วล่ะเฮือนหมู่
ลืม อืม
แต่ว่าเขาบ่ฮอดเฮาเด้แบบมันโดนแล้วบ่ได้ติดต่อกับเขานะ คันฮู้ก็สิไปอยู่ดอก
บ่ได้ไปหามาแว่คือว่าแล้วเนาะ
ไอ้บุญนั้นหินปีที่แล้วก็ไป ไปนอนเฮือนลาวอ่ะ หากย่านเขาลืมก็ว่าแล้วเขาลืมเขาก็ลืม ก็เลยว่าโอ๊ย คันฮู้ก็ไปแล้วนะ แต่ว่าตอนไปไอ้ตอนไปเยี่ยมไอ้ตอนไปเปื้อนหินนั่นเห็นอยู่ว่าพ่อเขาโซ พากันเฮ็ดขนมอีหยังคะ
แต่ขนมมันยังบ่มีเราซื้อมาแต่เวียงแต่ อิหยังก็แม่นลงมาบางพวก
โอ้ก็ว่า มาแล้วมันบ่คือห้องไทยดิ
มันคือของไทย
มันบ่โพง อันห้องแม่น้องนุ่งผากมาน่ะโอ้ย
ทอดกับบ่พง ทอดกับซื่อๆยังเหนียว
ถุงหนึ่ง
อ่ะปกติมันต้องโพงแบบใด
อันบ่เท่านี้
โพงออกคือขนมมันเก็บกุ้งขนมมันเนาะแม่
อันนั้นว่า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 คือกระโตกอันนี้ชูอัดเถอะถุงหนึ่ง
เออ แต่มันก็แซ่บได้ล่ะ
มีบ่ อืม
พอกินอยู่ได้
แซ่บอยู่มันยังบ่บ่คืออันน่ะ บ่คือของไทยดิ
พากันมานั่งปิ้งขนมข้างบ้านจ้าพี่น้องขา
เพิ่นว่าของอัน ของอันนี้ของไทยวังเวียงอันนี้ของเมืองหลวงเพิ่นเอามาอันช่อง
แต่มันหวานตัวนี้หวานนี่
มันซื้อขนมอีหยัง
ช่องอัน
มันสิหวานตัวนี้นะ
เหมาะ เอามาน่ะ
ตัวนี้สิออกเค็มๆมันมันเค็มๆ
ซื้อขนมอีหยังข้อยละบ่ฮู้เรื่อง
โมโห
เขาห้องหยังฉาอันตูแม่นี่
ทั้งขนมทั้งเฟรนช์ฟรายเด็กน้อยสิมักอยู่ดอกมันหวาน
อ่ะ
หวานข้อยว่าไอ้สี สีนี่คือสิเป็นเผือกหวานหวาน
สีเผือก
งั้นเจ้าเอานอคามาหนึ่งบ่
อ่ะไปก้นเอาผู้นี้เด้อในเงินเอามาแต่
เอาสิไปคน
หลายอยู่
น้อง หนึ่งกับแก้วเด้
คุณแม่เพิ่นสิกินนอคานะคะ
เออหนึ่งห้าก้อนนี่ก็ได้หลายเติบข่อย
คาน้อยเนาะ
ข้าน้อยหั่นแหละ
น้ำกิน
มันหอมเลย
เสียงริบหรี่อ่ะ
สบายดี
ไปเอาเลย
อ่ะเห็นคือเห็นแต่น้องชายเมียไปไสคะ
เมียไปงมหอย
ไปหาบักหอยพู
อาผัวก็บ่ไป
คอยค่าเวียกนี่นี่
ไปกับคน
เอาคลิปลง
บุญมาพี่เด้อบุญ
แพทย์
เออ
คอยค่าเวียกในเทียงก็เลยบ่ได้ไป
เออ
ไปกับลูกแพทย์น้องทำ
ตอนแรกเขากำลังจะไป
คือว่าเมื่อวานนี่ก็ไป
แม่รุ่น
มื้อเช้าหนึ่งชอกคอยก็ไป
ได้ปะ
ไปแต่พ้นตกระบุงมวาน
ได้ร้ายแหละ
หอยยังหอยจูบอ่ะ
นี่ขึ้นมาสิชื่อไปอยู่เที่ยง
หอยจูบหอยคมนี่แหละก็หอยโข่งก็ได้เลยหอย
เออ
พอละลายเด้อ
พวกใหญ่นึง
เอามาออมเนาะ
ได้พวกลายนึงจุเฮาค้างไว้ในทางเดิน
อ้อมจะลำเผือก
ออมเสบอนค่อยได้มากมัก
ว่าสิเพิ่นว่าเพิ่นสิอบ
เผือกนะ
บ่
เผือกจีนนี่
อบกิน
ขอผัดหมักออมเสบอนได้มักหมักออมหอยเสบอนนะ
อืมเจ๊จ้ะ
แกงขี้เหล็ก
มันฮัดขี้มันนี่นำ
สิฮัดยัง
ต้องบอกตัว
แกงก็แซ่บเลยเนาะ
มือตัวตัวน่ะเด้
แกงหอยหอยจูบนี่
เอาตัวก่อน
คันออมเสบอนนี่สุดยอดเลยหมักแห้ง
ไปเอาลำเผือกมาอ้อม
บุญมากินไหมบุญ
อีหลี
เขาก็มักอยู่
โอ้ยเห็นแต่เป็ดแล้วอยากกินตาเป็ดเด้
มาเด้อ เป็ดก็เลี้ยงแล้วมันชุดสวย
จะกินอีกเลย หามันเลยนะบื้อหามันจะเฉดดอก
อยากสดตาเป็ดเด้
โอ้ยอย่าค่ะ
อาบาลาเอ้ยอยากกินตาเป็ดเด้หามึง
เนี่ยบันเทิงเลยนิ่มเขานิ่มเขาด้วยนี่นะ
บ่
นะ
แล้วก็เหนียวแล้วเนาะ
อืมเฮิงเฮิงเขาสินิ่มเขานิ่มเขาเนี่ย
แม่นเฮาเฮ็ดบ่เป็นบ่
มันเย็นแล้วมันสิอัน
อืม
มันสิเย็นเย็นแล้วมันสิกรอบอยู่หางบาเทิงไก่นั่นแล้วก็
อืม งาคนหัวขาวอะ
เสียไปเจ๊
หักหวานนะครับหวานกินแล้วแซ่บหวาน
ยังบ่คือของไทยแท้ ของไทยนะ
ตัวนี้มันสีหวานตัวสีนี่นะสี
คือซีเมนต์เผือกเนาะ
อันนี้มันหนาแล้วมันบ่นั่นเนาะมันอยากหยำๆเนาะ
แม่น ต่อแผ่น
หน้าโพด
แผ่นสีม่วงนี่คือซีเมนต์เผือกเนาะแม่นคือเฮ็ดจากเผือกบ่จัก
จ้ะ คือ
มันเขาเป็นเส้นเจ๊เขาเผือกขนาด
เผือกจีน
เลือก
เป็นเส้นเป็นเส้นนะ
เนาะ ยันเผือกจีนเผือกกันนั่นเด้
แม่น ทั้งขนมทั้งเฟรนช์ฟรายค่ะพี่น้องคะแต่ว่าข้าใส่พอลล่ากินนี่คือบ่ค่ะคำเดียวสองคำบ่เป็นคนที่บ่กินของทอดบ่มักอันนี้จักเป็นหยัง
แล้วค่อยจะอ้วนเนาะ
มันถึงบ่อ้วนนะคันของทอดของทอดนี่อย่าคิดได้ว่าสิแตะบ่ได้มักจักดีแต่ใดแต่ไฮไลท์ไปแล้ว
อ้วนมันก็มากเลยเนาะ มาเจ๊ มายาย
มันเลยบ่อ้วนบัดนี้
มา กินอยากกินได้เลือก
คันกินข้าวลงไปน่ะกินบ่บ่เกินสิบถึงยี่สิบนาทีก็ปวดท้องแล้วอย่าคือต่อตรงนี่ มันเลยอ้วนยาก
ร่างกายไปทันดึงดูดใช่ไหมเนาะ
ระบบเผาผลาญบ่ดีเด้
เบิดเท่านั้นแหละเจ้า
คนกินข้าวไวกินข้าวไวระบบเผาผลาญมันบ่ดี
รู้ว่า
กินแป๊บเดียวก็ปวดถ่ายแล้วเด้ มันอันนี้
กินเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้บ่
น้อยหนึ่งจะถ่ายที่
มันละอ้วนยาก
อืมทาง
กินยาเลือกกินจากเลย ยาเห็นยังจะหนึ่งบ่แม่น
เบิ่งเด้กินทั้งคอลลาเจนกินทั้งยากินไทยยาก็บ่ขึ้นให้จักดี
หรือที่ไปเอาลังเสือมาอ้อมอ้อมหัวเด้ เดี๋ยวนางก็มีกระต่าย
เต็มที่คือให้โลเดียว
ยาน้ำภาษา อันนี้สิหนึ่งด้วยก้นมา
หมู่ผัดว่ากินยาจ่อยจนว่าเครียดว่าเครียดว่าหน้าว่ากินยาอ้วนสิล้มสิตายก็บ่อ้วน
เด้ไปหา หนึ่ง แก้วขยะนี่
จะนอนจักโมงค่ะ
ระบบร่างกายฮะมันบ่คือกันเนาะ
กลางค่ำกลางคืนแบบเรากินข้าวแล้วจะนอนจักโมง เดี๋ยวโทรศัพท์
ส่วนใหญ่สี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
พอดีสี่ทุ่ม
บ่เจ๊อะ คนนอนหน่อยน่ะบ่อ้วนนะ
แม่นบ่อ้วน
ค่อยนะคะมาเฮ็ดหยังนั่นก็บ่ทันข่อยอยากนอนนะข้าวลบแล้วถ้าปูบ้านนั่งก็บ่อยากทันใดอยาก
อืม เขาบอกว่า
คนรับง่ายเนาะ
นอนนะ
เขาบอกว่า
จึ้มจึ้มจึ้มเขาปูบ้านนั่นก็บ่ทัน
เขาบอกว่าคนอยากอ้วนน่ะคือกินกินข้าวแล้วให้นอนมื้อละแปดชั่วโมง ห้ามขาด
นอนหลาย
อืม
คนนอนหลายน่ะอ้วน
แม่นเนาะ
แล้วก็สิสุขภาพดีนำ
คนนอนอิ่มนอนบายก็ซัก
อืม
ข่อยจะเข้ามาเลยอยากนอนรถยังก็บ่ได้ยัง
บัดยามนอนบ่หลับแล้วก็นอนบ่หลับบางทีนะ ข้อยน่ะเสียอย่างเดียวคันคันมื้อใดข้อยโดนผีอำน่ะคือจบเลยนอนบ่ได้เบิดคืนโลด ระแวง
ฮะ น่าพยายามนะจึงเจาะยิงแยง
เด็กน้อยบางทีเขาก็แบบ <laughs> มึงคิดไปเองบ่บ่ได้คิดไปเองดอกเป็นมาตั้งแต่ แม่เสียแล้ว
เนาะ
เป็นบ่ได้เสียบ่ได้หาย ใครไปนอนห้องใดที่เฮ็ดเครียดๆเครียดๆเนี่ยก็เป็นอยู่เบิดปีคันนอนห้องใดตอนอยู่กรุงเทพห้องใดที่แบบว่าบ่มีหยังก็บ่มีหยังเด้ ก็ซื่อๆพอเวลาเขาย้ายห้องนะ
ห้องได้ปลอดภัยก็ ห้องได้เดียว ห้องได้ที่ว่าแบบเคยเคยมีอัน
มีประวัติมีอิหยังหั่นนะ
ประวัตินั่นนี่นะบอกนอนบ่ได้
แม่น
ทุกห้องนะฮะต้องเอาผ้ามาอยู่นำโลดห้องที่มีหรือบ่มีก็
มาอยู่ก็เป็นนี่ครับ
ต้องอันนั้นไว้
กลางเว้นแสดยังเป็น
เอาตัวอย่าง
แต่ว่าคันมีหมู่นอนนำผัดบ่เป็นได้
มันบ่อันนั้นนำเนาะ
เออมีหมู่นอนนำบ่เป็น
จิตมันแข็งขึ้นบ่
จักเด้
น่าสิจิตแข็งขึ้นนะมันอยู่
บ่ค่อยเป็นคันหมู่นอนนำนะนานๆที่สิเป็น คันนอนผู้เดียวน่ะเอาแล้วแหละ
แล้วก็หาคนมานอนนำติ
หาผู้ใดเด้
<laughs>
คนแบบนั้นเด้
หาคู่
คันผัวก็สิไปแต่งเอาเขาเขายังบ่เอา
โอ้ยจะดีเด้
หาผัว
กันว่าแล้วนั้น โอ้ยแล้วรักษาอันนี้
หาผัวมาอยู่นำ
คำมาเฮาต้องไหว้พระไหว้พระแล้วเฮาก็นั่งสมาธิบ่ได้หลายก็สิบนาทีต้องแผ่เมตตา
มันก็ดีนะเคยเฮ็ดอยู่บางทีก็
คันเฮ็ดคือแม่เฒ่า
เคยเฮ็ดคู่มื้อคู่มื้อมื้อเช้า
บางทีข้อยก็นั่ง
ดีได้
มื้อแลงได้ข่อยบ่ได้
สมาธิ
ต่อให้ผีบ่อำก็สวดคือแม่เฒ่าก็ดีได้
บ่ได้มีหยังได้หยังก็บ่ได้ มาใกล้พันก็บ่พันเที่ยวก็บ่เที่ยวไหน
นั่งสมาธิเนาะสวดมนต์
ต้องนั่งซะก่อนค่ำมาต้องไหว้พระ ทำวัดแล้วเฮาต้องนั่งสมาธิบ่ได้หลายก็เช้านาทียังดี
แม่นอยู่
ผู้บ่ได้นะหานาทีก็ยังดี ไหว้พระแล้วนะ แล้วก็แผ่เมตตา ให้
อ่า
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งเบิดทั้งสิ้นเฮาได้กระทำเขาดีเฮ็ดอันนั้น
เนาะ
แม่นอยู่
นี่ดี
นางก็เฮ็ดจะดุๆแล้ว
ถึงผีบ่อำก็
อืม
นางก็
สิได้ดีอย่างนั้นทุกอย่าง
ที่เฮาเฮ็ดทำลายเขาดีนั่นนี่มันนึกหมด
คันนอนผู้เดียวแลเป็นโลด
แม่น นั่นแล้วเจ้าบ่ได้แผ่เมตตา
จิตอ่อน
เจ้าบ่นั่งแล้วก็จิตเจ้าอ่อนเด้มันบ่มี มันบ่เที่ยงได้บาทนี่
เคยเป็นแฮงที่สุดตอนยังน้อยนะ นอนตื่นมาอีกทีอยู่หน้าประตู
ต้องนั่งสะก่อนแผ่เมตตาแล้วก็
อ้าวอีหลี
ขนาด
นอนอยู่ในบ่อนนอนตื่นมาอีกทีอยู่หน้าประตูเฮือน
เจ้าได้
เออ
โอ้
แต่เดี๋ยวความรู้สึกแกคือฝันว่ามีอีหยังลากมานี่
หนักแล้วบัด
ยังก็รักษาเลย
ฮักบัดตื่นมาแล้วคือเจ้าอยู่นอกประตูเลย
เอออยู่หน้าประตูเฮือนแต่ไม่ได้ออกนอก
มีเลยข้อยก็เคยเห็นผู้หนึ่ง
จักละเมอหรือจักเป็นอีหยังแต่ว่าความฝันน่ะคือมีหยังมีอิหยังดึงลากไปนี่
ย่างลงมา อีพ่อ
บัดตื่นมาพออยู่หน้าประตู
ข้อยก็เห็นผู้หนึ่งเขาพ่อข้อยเว้าแล้วหมู่เรา
น้องน้องก็เอาไอ้ผ้า
ย่างไว้นำแม่เฒ่า
เอาผ้ามาแขวนคอให้
ลุกลุกขึ้นมาแล้วแต่บ่นอนแล้วก็ย่างไปเลยนะจักเป็นหยัง
แล้วมันบ่มีสติ
เขาละเมอพวกนั้นละเมอ
เออ ละเมอเขาเอิ้นละเมอ
ไป
ละเมอ
หักย่างไปเลยได้
ลองแผ่เมตตาเออ
ย่างไปแบบบ่รู้เมื่อหักคนน่ะ
บ่มี คำแผ่เมตตา ทำมา
ละเมอ
เขาต้องแผ่ให้เจ้าของก่อน
มีปีหนึ่งและคนคลอดลูกเนาะอันนั้นน่ะคือสิแม่น พายกินหรือปอบบ่รู้คลอดลูกแล้วก็ อยู่กรรมมันนะ คลอดลูกแล้วก็นอน บัดตื่นขึ้นมาเข้าหาเราบ่พ้อ เราย่างลงไปน้ำคลองบ่ได้ย่างว่าไกลๆจั่งใดเป็นกิโล
แผ่เจ้าของต้องแผ่สัตว์ทั้งหลายทั้ง
เออแล้วก็ย่างลงคลองเลยเขาตามฮอยตีนไป แล้วก็สามมื้อจึงเห็นศพโผล่
โอ้
ลูกก็
หลายคน
ก็เป็นลูกกำพร้าออกมาเป็นลูกกำพร้าเลย
อืม
แต่เขาว่าปอบบ่แม่นปอบก็พายแบบว่ามันปดเด้ แม่น้ำคลองนะเฮียนเด้อ ไปเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ คนไกลถิ่นนี่ห้ามห้ามห้ามไปเล่นเด็ดขาด มีหลายอย่างในแม่น้ำคลองนะ
ข้อย โดนข้อยบ่เกิดมาบ่เคยผีอำข้อยโดนเทื่อเดียว บ้านบ้าน
เมื่อย
บ้าน
ทรมานคือสิตายดิ
ข้อยไปเที่ยว ไปอันนี้เด้บ้านบ่าวไปหาหน่อไม้
เขาขนาดแล้วมีเบิ่งแล้ว
ถูกผีอำ
บางทีจนนั่งไห้เดี๋ยวมันเมื่อยมันเป็นว่า คือว่าเขานอนอยู่ดีๆแล้วมันมีอย่าง
บ่ย้านเลยบ่กล้านอนเลยเดะ
เออนอนอยู่ดีๆมันมีอย่างแบบวิ่ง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 มาแล้วก็ฮึบแล้วก็
เขา
ปากบ่ได้ตีงบ่ได้แล้วก็ ต้องตั้งจิตให้มั่นตั้งจิตให้มั่นแล้วก็ตั้งนะโมบางทีก็บ่หลุดง่ายเด้
ปากก็บ่ได้ตีนก็บ่ได้
เป็นเท่าใดสองสามเทื่อว่าจึงหลุด
บ่หลุด
พอหลุดปุ๊บเฮาลุกขึ้นมาได้เฮาก็สิเมื่อยใจก็สิสั่นตุบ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 คือสิใจขาดนี่
อืม เหือแตกเหือแตนเบิด เออ เหือแตกเหือแตนเบิดเฮาเปียกเบิดหัว
แม่น คันสิว่าพันสิว่าหยังก็คือสิเมื่อยแท้บัดตื่นมานะ
เฮาน่ะบ้านนี้แม่เฮาปลุกแม่เฒ่าอำมาลาปลุกร้อยแล้วก็ปลุกน้องเบิดสองคนวันกับอันแป๊บนะ
อืม
ปลุกขึ้นมา แม่เฒ่าอำมาลาเพิ่นหายเปิดไฟแล้วเพิ่นว่าผีหิมไอ้หยังเพิ่นด่าผีอะนะว่า
<laughs>
อืมมาหลอกว่าร้อนเพิ่นสาใจผีมา มาอำข่อยหน้าเพิ่นอยากหา
บ่เราไปต่างถิ่น ไปต่างถิ่นต้องระวัง
แม่เฒ่าอำมาลาเราบ่ย้านเราจิตแข็งแรงเลย
ของรักษาเขาหลาย บ้านอื่นบางทีแต่ก็
บ่มื้อน่ะข่อยแผ่ข่อยสวดมนต์แผ่เมตตานึกฉะนั้นที่นี่ก็บ่ยอมนะเพราะมื้อนั้นเป็นวันศีล
ทางเหนือบางทีเขาเจ้าก็ถือผี บางเทื่อบางเทื่อเขาเจ้าก็ถือผี
ข่อยนอนน่ะมันเป็นหน้าประตูเรือนเขาเจ้า ได้นอนทางหน้าประตูเรือนเลยแล้วก็ข้างนี่ก็ขึ้นเป็นบันไดเรือนขึ้นไปเลยนะทางผ่านขึ้นไปในนี้เลย
ย้าน ไปนอนบ้านอื่นน่ะย้าน
มันค่อยนอนบนกลางพอดี
หากใครแต่นอนเรือนหลังนี้เนี่ยบ่เป็นอิหยัง เคยพ้อเทื่อเดียวห่อข้าวปีที่แล้วนี่มาเคาะประตู สงสัยพ่ออยากอยากกินข้าว <laughs>
ขนมกับกองมาให้เด็กๆ
ขนมก็คือสิท่าเด็กๆมากินพู้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ
เด็กๆไปอันงมหอย
ส่วนพอลล่ากินได้คำสองคำแล้วก็พอแล้วมันหวาน
ว่าว่าสิไปงมนำเขาคาเวียกอยู่นี่กำลังสิไป
กินของหวานก็บ่ได้ โอ้ย จะได้สิอ้วนคือหมู่
แนะนำ ไปเข้าร้านหมูกระทะดูๆ
คือเก่า ออกปานจะสิบ่มักกินหมูกระทะนี่สมัครกินกระดอคือเก่า
เออมักแต่เจ้าเจ้าต้องกินดุๆนั่นข้อยก็อ้วนยากคือกันนั่นแหละแต่กี้ข้อยไปกินน้ำหนักหลาย
กินดุก็บ่ไหวแล้วบ่มีเงินซื้อ
บ่แล้วไปร้านถูกๆเนาะ
ค่ำเลยเด้อค่ะ ก็แสดงต่าวโค้งเมื่อบ้านนะคะ ทางบ้านเขาก็สิเอิ้นใส่หม้อหนึ่งหาแล้วล่ะค่ะ แต่ที่จริงเขาก็บอกอีหยังดอกค่ะครอบครัวนางนะฮู้เบิดเข้าใจเบิด
เขาฮู้ว่ามานี่เขาสิเอิ้นหาหยัง
นางสิไปฮอดเดือนฮอดปีเขาก็บ่ว่าเพราะว่านางไปหาเงินค่ะ หาเงินเลี้ยงครอบครัว
หน้าอยู่นี่ก็ดำ อยู่เฮือนมาดงก็ดำ
โอ้ยดำนาไว้ตั้งหลายท่งปีนี้
มันคึมก็ดำอยากแวะใช้อยู่แท้กันอยู่เด้อ
ท่งเจสีท่งเจอำมาลาท่งบ่าวอ้อยสิไปแวะกินอยู่ไสก็ได้ค่ะบ่ได้อึดบ่อนแวะค่ะ
สมมุติเจ้าอยากแวะเฮือนเฮาก็แวะเฮือนเฮาก่อนกินข้าวอยู่นั่นตอนเช้ามาบ้านคึม
อืม แต่พอลล่านะบ่อึดมิตรภาพดอกว่าพอลล่าเราไปไสแล้วพอลล่าเข้าคนได้ ไปไสก็มีแต่คนอยากได้เสี่ยวผูกเสี่ยวผายผูกแขนผูกเสี่ยวยังอยู่ในแขนอยู่นี่ พี่น้องจ้าฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะ
ถูกเสีย
สิอยู่ต่อหรือว่าสิเมื่อนะคะ <laughs> ยังบ่ฮู้สถานะคะ
ยังบ่ฮู้อีก กินข้าวแลงจะเมื่อหรือว่าอะไรก็แล้วที่เป็นไง
โอเคครับพี่น้องค่ะ เดือนหนึ่งนอนบ้านสามวันค่ะ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> โพดโพไปเรื่อยๆคือรถคายโอ่งนี่